สวัสดีสมาชิก thaiautorespond ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงระบบการส่งเมลนะครับโดยระบบการส่งเมลเราจะแบ่งด้วยการออกเป็นเมล 4 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับสำหรับกลุ่มแรกเลยคือ 4.1 เป็นเมลตอบรับการสมัครนะครับสังเกตว่า ในส่วนนี้ในอีเมลตอบรับการสมัครจะสามารถระบุตัวจดหมายได้นะครับว่าเราจะใช้ตัวจดหมายไฟล์อันไหนนะครับในการส่งสำหรับ ในคลิปนี้นะครับลองคลิกดูตัวอย่าง อันนี้จะเป็นเมลตอบรับที่ส่งไปหาผู้สมัครนะครับหลังจากมีการสมัครเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลองดูกลุ่มที่ 2 ครับ กลุ่มที่ 2 ก็จะมีให้กำหนดจดหมายเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะใช้เป็นอีเมลจดหมายชื่อไฟล์อะไรนะครับ กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 อันนี้มาที่กลุ่มที่ 2 นะครับ ดูกลุ่มที่ 4 นะครับ กลุ่มที่ 4 ก็จะมีให้เลือกจดหมายที่จะใช้ในการส่งเช่นกันนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือ ก่อนที่เราจะส่ง ก่อนที่เราจะใช้ระบบการส่งเมลเนี่ยลำดับแรกก็คือจะต้องสร้างไฟล์จดหมายที่ใช้ในการส่งไปพร้อมกับเมลนั้นๆนะครับ มาเข้าเรื่องได้เลยนะครับสำหรับการสร้าง จดหมายที่ใช้ส่งไปพร้อมกับอีเมลไปถึงสมาชิกนะครับ ให้ดูที่ข้อที่ 3 และดูตรง 3.1 นะครับ ตรงไฟล์จดหมาย สังเกตว่ามีอยู่ 2 ไอคอนนะครับ ให้ดูตรงไอคอนที่ 2 นะครับ ที่เป็นสร้างไฟล์จดหมายจากตัวอย่าง ในนี้จะมีตัวอย่างเบื้องต้นสำหรับจดหมายอยู่ 7 ฉบับนะครับ ก็ลองคลิกดูตัวอย่างนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นตัวเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ คุณจะสร้างจดหมายกี่ฉบับก็ได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ที่เห็นอยู่เป็นเพียง 7 ฉบับตัวอย่างเท่านั้นเอง ก็เป็นตัวเริ่มต้น เมื่อได้ตัวที่ต้องการแล้วก็คลิกเลือกครับที่ปุ่มด้านล่าง เมื่อเข้ามาในหน้าแก้ไขนะครับสำหรับการเริ่มต้นปรับจดหมายที่จะใช้ในการส่งเมลนะครับ สังเกตว่าในตำแหน่งแรกเนี่ยตรงตำแหน่งชื่อไฟล์ตรงนี้คือเป็นการระบุนะครับว่าจดหมายนั้นชื่ออะไร สังเกตว่าคำว่า new letter เนี่ยตรงนี้ห้ามแก้ไขนะครับ ให้แก้ไขตรงตำแหน่งที่เป็นตัวเลขแทน ซึ่งเราจะกำหนดเป็นตัวเลขถึง 1,000 ก็ได้นะครับเราไม่ได้จำกัดจำนวนว่าจะสร้างกี่ฉบับก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลามีการตั้งชื่อไฟล์จดหมายเนี่ยก็ให้ดูตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนจากตัวเลขเลข5เนี่ยเป็นตัวเลขอื่นแทน เพื่อไม่ให้ซ้ำกับไฟล์เดิมนะครับ ส่วนหัวข้อเรื่องเนี่ยควรจะต้องใส่เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเรากลับมาแก้ไข จดหมายที่จะส่งไปหาสมาชิกเนี่ยจะได้ทราบว่าไฟล์นั้นเป็นจดหมายเกี่ยวกับอะไรนะครับสองตำแหน่งนี้ต้องทำเป็นลำดับแรกนะครับในการเข้ามาปรับปรุงเข้ามาสร้างตัวจดหมายที่จะใช้ส่งไปถึงสมาชิกนะครับ ส่วนข้อความที่อยู่ด้านล่างเนี่ยถ้าเป็นข้อความตัวอักษรแบบนี้เราสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งจะไปปรากฏใน mailbox ของผู้สมัครนะครับคำสั่งที่เห็นที่เป็นตัวสี่เหลี่ยม sharp ๆตัวนี้นะครับ จะเป็นคำสั่งสำหรับระบุชื่อนะครับคำสั่งตัวนี้จะรู้ได้ยังไงก็คือดูที่นี่ครับ ตรงช่องแท็บตัวเลือกที่เป็น HTML และแท็กโมดูลต่างๆนะครับ จะเห็นว่าในนี้จะมีอยู่ประมาณ 7-8 คำสั่งนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ชื่อ สกุล โดยหลักแล้วในจดหมายนี้เราจะใช้เพียงแค่ 3 แท็กเท่านั้นนะครับ ชื่อสกุลชื่อต้นหรือว่านามสกุล อย่างที่เห็นในตัวอย่างในจดหมายนี้เนี่ยเราใช้แค่แท็กเดียวชื่อนามสกุลเท่านั้นเอง ส่วนถ้าเกิดหากต้องการจะเพิ่มรูปภาพลงไปด้วยเนี่ยให้คุณคลิกลงในตำแหน่งพื้นที่ดีไซน์ก่อนนะครับ ให้ pointer กระพริบลักษณะนี้ จากนั้นเนี่ยไปคลิกตรงไอคอนเพิ่มรูปภาพ แล้วก็ดูตรงส่วนของ Browse ครับ เลือกรูปภาพที่เราจะอัพจากในคอม แล้วจากนั้นเมื่อได้รูปภาพแล้วก็กดที่ Open เพื่อทำการอัปโหลดได้เลยนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ยรูปภาพจะมาอยู่ ทางด้านซ้ายมือนี่เอง จากนั้นจึงค่อยกดปุ่มเลือกที่อยู่ด้านล่างซ้ายครับ รูปภาพนั้นก็จะมาปรากฏในจดหมายที่จะส่งถึงสมาชิกทันทีนะครับ เราสามารถจัดตำแหน่งได้นะว่าจะชิดซ้ายหรือขวากลางแล้วแต่นะครับ ในเมลที่ส่งถึงสมาชิกอันนี้นะครับ เรายังกำหนดลิงก์ที่อยู่ในเมลได้นะครับ ในกรณีที่ว่าบทความนั้นเนี่ยหรือจดหมายที่ส่งไปถึงมี เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถทำลิงก์เพื่อไปที่หน้าอื่นกลับมาภายในเว็บเราได้นะครับ การทำลิงก์ก็คือให้ถ้าเป็นข้อความเนี่ยเราจะลากคลุมข้อความที่จะทำเป็นลิงก์นะครับ ให้เป็นแถบสีดำๆแบบนี้นะครับ จากนั้นไปคลิกตรงคำสั่ง hyperlink ที่อยู่ด้านบน แล้วก็ที่อยู่อ้างอิงก็คือชื่อไฟล์ที่เราจะเปิดไปถึงนะครับ โดยคลิกที่ไอคอนอันแรกครับ จะเป็นชื่อไฟล์ที่มีอยู่ในทั้งหมดที่อยู่ในเว็บนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็น newsletter เนี่ยนี่คือจดหมายนะครับ แต่ การลิงก์เข้ามาในเว็บเนี่ยเราจะใช้คำว่า article นะครับ อันนี้จะเป็นบทความที่เพิ่มเติมหลังจากอ่านเมลเรียบร้อย ดูที่ article เป็นหลักนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็กดเลือก จากนั้นลักษณะการเปิดเราใช้เป็นการเปิดหน้าต่างใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนื้อหาในเมลยังอยู่เหมือนเดิมนะ เผื่อว่าเขายังอ่านไม่จบ แค่คลิกลิงก์เฉยๆ ส่วน decoration ตัวนี้เนี่ยเป็นการกำหนดข้อความที่เราจะทำเป็นลิงก์นะครับว่าต้องการให้ขีดเส้นใต้ไหมหรือว่าไม่ขีดนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็น underline แล้วกันครับ คือขีดเส้นใต้ไว้เพื่อจะได้เห็นว่ามันเป็นลิงก์หรือว่ามีจุดสำคัญที่ควรสังเกต จากนั้นกดตกลงครับ จะเห็นว่าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยข้อความที่เราไฮไลท์หรือลากคลุมที่เป็นแถบเอาไว้เนี่ย จะเปลี่ยนสีแล้วก็มีตัวขีดเส้นใต้เพิ่มขึ้นมานะครับ สังเกตว่าเป็นลิงก์ได้ยังไงก็คือลองคลิกดูที่ตำแหน่งที่เราลากคลุมไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาก็ได้หรือจะไปกดคำสั่ง hyperlink ก็ได้นะครับ มันจะมีตรงที่อยู่อ้างอิงเนี่ย มันจะมีชื่อไฟล์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเป็นลิงก์แน่นอนนะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขข้อความที่จะส่งถึงสมาชิกเรียบร้อย หรือว่าทำใส่รูปภาพเรียบร้อยแล้วเราก็บันทึกข้อมูลครับที่อยู่ด้านล่าง เป็นอันเสร็จสำหรับจดหมายที่จะใช้ส่งถึงสมาชิก 1 ฉบับนะครับ รูปแบบหนึ่ง ส่วนเวลาเราต้องการจะสร้างจดหมายฉบับใหม่ที่ส่งถึงสมาชิกแล้วก็กดตรง 3.1 เหมือนเดิมนะครับ ตรงไอคอนตัวที่ 2 ที่เป็นสร้างไฟล์จดหมายจากตัวอย่าง จากนั้นก็ เลือกแบบใดแบบหนึ่ง แล้วก็กดปุ่มเลือกครับ ทีนี้ก็ดูตรงชื่อไฟล์ก็ตั้งไม่ให้ซ้ำกับของเดิมนะครับ เพราะถ้าเกิดชื่อซ้ำกันเนี่ย จะกลายเป็นว่าจดหมายตัวก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะถูกเขียนทับด้วยตัวใหม่ที่เรากำลังจะบันทึกล่าสุด ฉะนั้นการตั้งชื่อก็พยายามตั้งชื่อเป็นตัวเลขก็ได้ หรือเป็นข้อความเป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ แค่เปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรหรือเป็นคำคำอื่นแทน ส่วนแต่ว่าคำว่า new letter ต้องเอาไว้นะเพื่อจะได้ให้ระบบรู้ว่านั่นคือไฟล์จดหมาย หัวข้อเรื่องก็สำคัญนะครับ ไม่ควรปล่อยไว้เป็น title display แบบนี้นะครับ ก็ใส่เป็นคำภาษาไทยอังกฤษก็ได้ตรงหัวข้อเรื่อง จากนั้นเนื้อหาที่อยู่ภายในเนี่ย คุณก็ใส่ข้อความหรือบทความต่างๆ ที่จะส่งไปยังสมาชิกนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกข้อมูล ก็เป็นอันเสร็จสำหรับจดหมายอีกฉบับหนึ่ง ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จะสร้างกี่ฉบับก็แล้วแต่ครับ แค่มาเปลี่ยนตรงตัวตำแหน่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยให้เป็นข้อความหรือว่าเป็นคำๆไปนะครับ ส่วน new letter ตัวนี้เอาไว้เหมือนเดิม
ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงในการสร้างไฟล์จดหมายก็คือในกรณีที่จดหมายมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับจำเป็นจะต้องลิงก์มายังหน้าบทความที่เราต้องสร้างขึ้นมาต่างหากนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย คุณจะต้องสร้างหน้าบทความนั้นๆขึ้นมานะครับ โดยคลิกที่เมนู 2.2 ดูตรงไอคอนตัวที่ 2 นะครับ ใช้สำหรับเป็นบทความต้นแบบเพื่อจะได้มีตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เพราะว่าเราคงจะไม่สามารถใส่เนื้อหาทั้งหมดลงไปในเมลได้แน่ๆ ฉะนั้นจะต้องทำลิงก์มาที่บทความที่อยู่ภายในเว็บนะครับ บทความนี้ก็เหมือนกับพวกไฟล์จดหมายแหละครับ สร้างได้ไม่จำกัดว่าจะสร้างกี่หน้าก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้กำหนดจำนวนหน้าตามแค่ 16 article แค่นี้นะครับ ตัวอย่างเมื่อเราเลือกบทความต้นแบบได้แล้วเราก็กดเลือกครับ จากนั้นมาในหน้าแก้ไข แล้วก็ใส่หัวข้อบทความหรือว่ารูปภาพต่างๆ ลงไป ก็แก้ไขจากของเดิมที่เขาทำเอาไว้เป็นตัวแบบอยู่แล้วนะครับ ถ้าข้อความก็พิมพ์ข้อความลงไป ถ้ารูปภาพก็เปลี่ยนรูปภาพลงไปครับ หรืออาจจะลบภาพเก่าก่อนแล้วค่อยใส่ภาพใหม่ก็ได้ โดยการเพิ่มรูปภาพ ที่อยู่ไอคอนด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกข้อมูล เราก็จะได้ บทความหนึ่ง ทีนี้เวลาเราทำลิงก์ในหน้าไฟล์จดหมายเนี่ย เราก็เพียงแค่ไปที่ไฟล์จดหมายไฟล์นั้นครับที่เราสร้างเอาไว้แล้ว แล้วก็กำหนดที่จะเป็นลิงก์นะครับ ถ้าเป็นข้อความเราก็ลากคลุมข้อความ อย่างอันนี้ผมเขียนไว้เป็นคลิกบทเรียนที่ 7 แล้วก็มีข้อความต่อท้ายไป จากนั้นก็เมื่อทำเป็นลิงก์เราก็ลากคลุมปุ๊บ และคลิกที่ปุ่ม Hyperlink ครับ จากนั้นอันนี้สังเกตว่ามันเป็นบทความอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทำลิงก์เอาไว้ ถ้ายังใครที่ยังไม่มีเนี่ยเราก็จะคลิกตรงไอคอนด้านหลังครับ เพื่อเข้าไปในไฟล์ที่มีทั้งหมด จะเห็นว่าของเดิมเนี่ยจะมี article ที่เป็นบทความอยู่ 2 ไฟล์ เมื่อได้ไฟล์ที่ต้องการเราก็กดเลือกออกมาครับ ก็จะได้ URL ที่ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ ส่วนลักษณะการแสดงถ้าอยากจะแนะนำให้เป็นแบบเปิดหน้าใหม่ดีกว่านะ เพราะเวลาเปิดจากเมลจะได้เป็นอีกหน้าหนึ่งแทนที่จะเปิดในหน้าเดิม เสร็จแล้วก็กดตกลงครับสำหรับการทำลิงก์ก็ไม่ยากครับ ถ้าเป็นข้อความเราเพียงแค่ลากคลุม แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม Hyperlink ส่วนถ้าเป็นรูปภาพเนี่ยเราก็คลิกที่รูปภาพแล้วก็ไปคลิกที่ปุ่ม Hyperlink ขั้นตอนใน Hyperlink จะเหมือนกันนะครับ ก็ไปเลือกที่อยู่ของไฟล์ที่เราสร้างเอาไว้แล้วที่เป็นบทความ สังเกตว่าการสร้างไฟล์จดหมายนะครับ ก็จะสัมพันธ์กับการสร้างหน้าบทความที่เมนู 2.2 นะครับสองส่วนนี้เนี่ยจะเรียกว่าพร้อมๆกันก็น่าจะได้เนี่ยเพราะว่าในไฟล์จดหมายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใส่ข้อมูลไปทีเดียวได้เยอะๆนะครับ จึงจำเป็นจะต้องสร้างหน้าบทความขึ้นมารองรับสำหรับคลิกจากเมลไปยังในเว็บที่เราเตรียมหน้าบทความนั้นๆไว้นะครับ ก็จะทำระหว่าง 2.2 กับ 3.1 อันนี้จะสัมพันธ์กันทั้ง 2 ข้อนี้ ก็เริ่มจาก 2.2 ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรามาทำไฟล์จดหมายเนี่ยตอนที่ทำ Hyperlink ก็จะได้มีไฟล์ให้เราเลือกได้เลย เพราะว่าเราได้สร้างหน้าบทความใน 2.2 เรียบร้อยแล้ว